รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับพบกับเราสองคนนะครับในรายการชวนคิดพิชิตรวยรายการที่จะพาทุกคนนะฮะมาข้ามกรอบคิด
สวัสดีครับ ชวนคิดพิชิตรวย เพื่อพัฒนาธุรกิจสู่ความร่ำรวย
กับผมนะฮะอาจารย์ก๊อฟถวันวงศ์สวรรค์ครับ
และผมอาจารย์แปงรัชชชมพูนิครับ
เราทั้งสองคนนะฮะจะมาชวนคิดชวนรวยกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะฮะเวลา 10:30 น.ถึง 11 น.นะฮะที่อมรินทร์ทีวี
ครับ
HD แห่งนี้นะฮะสายๆสบายๆก่อนทานข้าว มาอัปเดตชวนคิดทำธุรกิจชวนรวยกันต่อไปฮะ
มากันทุกวันเลยนะฮะจันทร์ถึงศุกร์เลยนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดว่ายังอยากดูเราอีกหรือช่องทางอื่นนะฮะคือบางทีทำงานแล้วไม่รู้จะดูเรายังไงไปได้เลยนะฮะที่
ครับ อ่ะ ใช่
amarintv.com เลยนะฮะนี่
แล้วก็ดูไลฟ์คือดูสดเลยนะก็สามารถดูในคอมพิวเตอร์หรือต่างๆได้หมด
ใช่ครับ หรือจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันอมรินทร์ทีวีก็ดูผ่านมือถือสมาร์ทโฟนได้เลย
ครับ ขอเพียงอย่างเดียวอย่าดูเวลางานนะฮะเดี๋ยวผู้หลักผู้ใหญ่จะว้าวได้นะ
นะ
ส่วนหนึ่งก็ต้องบอกว่าในธุรกิจนะนี่คือกระแสของโลกเลยท่านผู้ชมฮะที่ธุรกิจนะมาบวกกับความคิดสร้างสรรค์เดี๋ยวนี้เราจะเห็นนะไม่ใช่มีธุรกิจเปล่าๆกันปกติ
ครับผม ประเด็นตรงนี้นะฮะเราต้องผนวกรวมนะครับในเรื่องของการสร้างเรื่องราวการสร้างมูลค่าเพิ่มการออกแบบและการทำความเข้าใจกับไลฟ์สไตล์วิถีชีวิตและวัฒนธรรมของคนรุ่นใหม่และโลกในปัจจุบันครับ
ครับ ครับ นี่คือธุรกิจแนวใหม่ที่ชวนคิดพิชิตรวยนะนำเสนอกันทุกวันนะสำหรับวันนี้จะเป็นเรื่องอะไรนะไปตีกรอบธุรกิจกันเลยครับ สำหรับตีกรอบธุรกิจในวันนี้นะฮะจะพูดคุยกันในหัวข้อที่ชื่อว่า Breakfast to go พิชิตรวยท่านผู้ชมฮะ
Breakfast to go พิชิตรวยแหม ภาษาไทยภาษาอังกฤษผสมกันเลยนะวันนี้
โอ้โหนะฮะ Breakfast to go อาหารเช้าที่เราสามารถนะซื้อกันได้อย่างรวดเร็วกินกันในรถต่างๆได้ถามอาจารย์แปงก่อนเลยดีกว่าว่าเมื่อเช้าอาจารย์แปงทานอะไรเป็นอาหารเช้าหรือได้ทานไหม
ว่า โอ้โห ธรรมดาเลยนะท่านผู้ชมผมนี่แทบไม่ค่อยมีเวลาเลยนะเพราะว่าตื่นมานี่ก็กว่าจะเข้าห้องน้ำแต่งตัวอะไรต่างๆนี้นะ
ครับ ครับ ครับ
ก็ มันแทบจะถึงเวลางานแล้วนะ
คือบางครั้งนะผู้ชมนะไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารหรืออะไรต่างๆ
ฮะ
หรือว่าจะเป็นใครนะพนักงานนะกินเงินเดือนหรือก็แล้วแต่นะฮะเราเนี่ยบางครั้งจะกินกาแฟได้แค่แก้วเดียวกับปาท่องโก๋ตัวเดียว
ครับ ก็ต้องรีบลุกๆมาทำงานแล้วนะฮะ
เวลาคือเอาพอให้อิ่มๆมาท่านผู้ชมแซนด์วิชนิดนึงแล้วก็ต้องมาทำงาน
ครับ
เพราะฉะนั้นจริง ๆ แล้วสารอาหารเนี่ยจริง ๆ ก็ไม่ได้ครบด้วย
คือจริงๆนี่ก็มีคนบอกอยู่ตลอดหรือเคยอ่านหนังสือตลอดเวลานะว่าอาหารเช้าเนี่ยต้องทานสำคัญที่สุดแต่ผมไม่ค่อยมีเวลานะก็ไปมีเวลากินก็อาหารกลางวันนะแล้วมันจะมีเวลาเยอะๆหน่อยก็จะเป็นตอนเย็นมันก็เลยไปกินตอนเย็นกันเยอะไง
ครับ สำคัญที่สุด ครับ เย็นและค่ำ เราก็กลายเป็นหุ่นแบบนี้อย่างที่เห็น
ก็หุ่นก็เป็นแบบนี้นะเพราะอาหารเช้าเราไม่กินไง
ท่านผู้ชมฮะ โดยเฉพาะนะผู้ใหญ่อย่างพวกเราแล้วก็ตามแต่จริง
ฮะ
ๆ แล้วเด็กนะฮะบางคนเรียนโรงเรียนที่ไกลบ้านต้องเดินทางหรืออะไรต่างๆโอ้โหกินข้าวในรถท่านผู้ชมฮะ
โอ้โห โอ้โหนี่เศร้ามากเลยนะ
โอ้โหต้องทอดไข่เจียวอ่ะต้องกินอ่ะ
นี่ วิถีชีวิตเด็กไทยนะ
เพราะฉะนั้น
คุณพ่อคุณแม่ต้องเตรียมอาหารก็คือลูกออกจากบ้านเนี่ยมาตี
ครับ
5 6 โมงเช้านี่ต้องตื่นมาทำอาหารตั้งแต่ตี 4เลยนะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ธุรกิจที่เราอยากพูดคุยนะผมว่าน่าสนใจมากก็คือ
ครับ
Breakfast to go อาหารเช้าที่นะฮะสามารถติดตัวไปกินได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็สามารถทำมาเป็นธุรกิจได้เลย เพราะฉะนั้นเราไปดูมุมมองผู้บริโภคกันดีกว่านะฮะว่าเขากินอาหารเช้ากันหรือเปล่านะหรือว่ากินอะไรกันกินที่ไหนกันนะไปฟังกันเลยครับ
ครับ
เป็นพวกอาหารประเภทตามสั่งอะค่ะเพราะว่ามันสามารถเลือกสารอาหารที่เราต้องการได้ถ้าเกิดเป็นพวกอาหารสำเร็จรูปอย่างเงี้ยมันเหมือนถูกจำกัดด้วยสารอาหารนี้ออกไปบ้างแล้วอะค่ะเราก็ไม่สามารถเลือกได้หมด
ก็จะเป็นพวกอาหารแบบกินง่ายๆอะค่ะแบบว่าสามารถเดินกินได้เลยแล้วก็แบบเข้าห้องเรียนได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพวกสารอาหารก็คิดว่าคงได้ไม่ครบอยู่แล้วอะค่ะก็คงได้แค่บางอย่าง
ก็ถ้าเป็นรีบๆก็จะซื้อเป็นพวกแซนด์วิชไม่ก็นมอะค่ะตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปที่มันหาซื้อง่ายๆแล้วก็รวดเร็วแต่ว่าถ้าถามถึงสารอาหารก็คงจะไม่ครบอะค่ะเพราะว่าก็คงได้แค่โปรตีนกับคาร์โบไฮเดรตได้แค่สองอันซึ่งมันก็ไม่ครบห้าหมู่ค่ะ
ก็ส่วนใหญ่ตอนเช้าก็คือจะเป็นอาหารที่ง่ายๆอะค่ะแบบเข้าร้านสะดวกซื้อแล้วก็แบบสามารถซื้อแบบออกมากินได้เลยอาจจะแบบพกใส่กระเป๋าไปด้วยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ส่วนใหญ่มันก็ไม่ครบห้าหมู่อยู่แล้วอะค่ะถ้าครบห้าหมู่มันคงแบบเป็นอะไรที่ยุ่งยากหน่อยสำหรับชีวิตสมัยนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห เป็นเหมือนกันหมดฮะ กินกันไม่ค่อยทันหรอก ต้องรีบโหนรถเมล์ขึ้นรถไฟฟ้าไปทำงานกันแล้ว
แล้วส่วนใหญ่ก็คือถ้าทานก็ทานในรถเป็นหลักนะแหมบางคนผมนึกว่าจะเป่าประธานที่ปากนะ
ครับ <laughs> ไม่มีใครเล่นมุกนะ <laughs> ก็ยังโชคดีนะ
<laughs> ฮะ
ต้องบอกท่านผู้ชมว่านี่คือมุมมองอีกอันหนึ่งของผู้บริโภค
ครับ
และเราก็อยากรู้นะว่าถ้าเราทำอาหารเช้าที่มันมีความครบ5หมู่ท่านผู้ชมฮะที่จะขายที่จะอะไรต่างๆ
อื
พวกนี้นะเขามีมุมมองอย่างไรกับโอกาสของอาหารเช้าตรงนี้
ฮะ ครับ
ไปฟังกันเลยครับ
ในรูปแบบกล่องค่ะเพราะว่ามันไม่เหมือนในรูปแบบจานนะคะเพราะว่าถ้าเป็นจานอย่างเงี้ยเราเหมือนกับต้องนั่งกินอยู่ตรงนั้นแต่ว่าถ้าเป็นกล่องเราสามารถพกไปแล้วก็กินในตอนที่เราสะดวกได้ค่ะ
ก็เป็นแบบที่เดินกินง่ายๆค่ะพวกข้าวมือถือแซนด์วิชขนมปังอะไรแบบเนี้ยค่ะที่แบบเราไม่ต้องแบบไปเข้าร้านเพื่อนั่งกินหรือรอนานๆอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ถ้าง่ายสุดก็น่าจะเป็นแบบพวกแซนด์วิชเงี้ยค่ะเพราะว่าเราสามารถแบบใส่ผักใส่เนื้ออะไรที่แบบว่าขนมปังก็แบบเป็นคาร์โบไฮเดรตมีผักมีโปรตีนมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะดูครบสุดแล้วก็นมสักกล่องนึงก็น่าจะโอเคอะค่ะ
โอ้โห มุมมองน่าสนใจนะฮะ และบางทีเนี่ยการกินง่ายเนี่ย
อืม
to go ไม่ว่าจะซื้อง่ายเลยนะต้องทานง่าย
อืม ครับ
เพราะบางทีอยู่ในรถหรือบางทีรถไฟฟ้ารถไฟฟ้าทานไม่ได้นะบางทีอะไรนิดหน่อยเนี่ยนะเราสามารถกัดกินได้ง่ายๆ
อืม อืม ทำไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่ได้
เพราะฉะนั้นนี่คือโอกาสท่านผู้ชมฮะโอกาสทางธุรกิจที่เราจะเกิดกับอาหารเช้า
อืม โอ้น่าสนใจนะคือประเด็นสำคัญนะ
น่าสนใจจริงๆ อ่ะ
keywords ก็คือความรวดเร็วความสะดวก
ครับ อ่ะ อ่ะ
ในเรื่องของราคาที่พอจะซื้อหาได้นะอาจารย์ก๊อฟแล้วก็อีกแง่มุมหนึ่งก็คือว่าสถานที่หรือว่าการ
อ่าครับ
แจกจ่ายสินค้านะฮะ
เดี๋ยวช่วงหน้าไปดูกันท่านผู้ชมมีจุดที่น่าสนใจสินค้าที่น่าสนใจผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจหลากหลายทีเดียวพักสักครู่เดียวครับ
distribution
สวัสดีครับหัวหน้าเอามาน่าจะโทรมาบอกกันก่อน สวัสดีครับพี่ติ๋มเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่สูบแล้วดีกว่า
แต่เป็นคนอื่นนะเกรงใจจังเลยนะ
ไปดีกว่าครับ
ทุกที่ต้องปลอดบุหรี่
TMB Wealth Banking ส่งมอบประสบการณ์เส้นทางตามความฝัน แทนคำขอบคุณลูกค้าคนสำคัญ กับเชียงใหม่ Journey of Dreams สัมผัสกลิ่นอายเมืองเชียงใหม่ ในมุมมองที่แตกต่าง พักโรงแรมดาราเทวี โรงแรม 6 ดาว ที่เพิ่งคว้ารางวัลที่พักยอดเยี่ยมจาก TripAdvisor ลิ้มรสอาหารสุดพิเศษจากเชฟมิชลิน พร้อมกิจกรรมสุดหรรษา จับเคียวเกี่ยวข้าว เรียนทำมาการองกับเชฟดาราเทวี และสุด Exclusive กับการขึ้นบอลลูนชมวิวเมืองเชียงใหม่แบบ 360 องศาสำหรับลูกค้าคนพิเศษของเรา
ถ้าไม่มี TMB จัดนี้ก็คงไม่ ได้ขึ้นบอลลูน
TMB Wealth Banking.
TMB เปลี่ยนเพื่อให้ชีวิตคุณดีขึ้น